ดูเรื่องของวิกฤตฝุ่น PM 2.5 กันหน่อยนะคะ คือจะบอกว่าเราพยายามย้ำเตือนกันมาตลอดว่ามันกระทบต่อสุขภาพนะ กระทบนะ จนล่าสุดมันมีเหตุการณ์บางอย่างที่ยิ่งตอกย้ำในเรื่องนี้ค่ะ มันใกล้ตัวเรากว่าที่คิดคุณผู้ชมคะ นี่คือสิ่งที่ยิ่งตอกย้ำว่ามันใกล้ตัวมากจริงๆ โดยเฉพาะเด็กน้อย
อืม
ที่ภูมิคุ้มกันร่างกายเขายังไม่แข็งแรงนี่ค่ะ
อืม
เลือดนะ
โอ้
ที่ต้องเซ็นเซอร์แล้วทำสีนั้นไว้คือมันไม่งั้นมันจะดูรุนแรงเพราะว่าเลือดอะค่ะไหลออกมาเป็นเลือดกำเดา
ค่ะ
คือภาพนี้ถูกโพสต์โดยคุณแม่คนหนึ่งนะคะ คุณแม่เองก็ตกใจกับสุขภาพของลูกทั้งๆที่เนี่ยกำลังแต่งตัวจะไปโรงเรียนน้องใส่ชุดนักเรียนแล้วนะคะ สุดท้ายต้องไปหาหมอแทน คือบอกว่าอาการนี้เกิดจากฝุ่น PM 2.5 ทำให้โพรงจมูกบวมอักเสบจนเส้นเลือดฝอยแตก ตอนนี้แม้ว่าน้องจะอาการดีขึ้น แต่ก็น่าห่วงเพราะว่า PM 2.5 มันยังไม่จบไงคะ
คือแม่บอกเลยว่าไม่เคยสนใจกับฝุ่น PM 2.5 เลยนะ
ค่ะ
จนมาเกิดกับลูกตัวเองอ่ะเอาจริงๆเหมือนเราท่านๆก็รู้สึกว่าฝุ่นมันมองไม่เห็นมันไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ใช่
ครับ
เนี่ยต้องได้เห็นเป็นเลือดออกมาอย่างเงี้ย
แล้วไม่ได้เป็นเลือดเป็นหยดเป็นน้ำนะนี่แม่บอกว่าเนี่ยไหลออกมาเป็นลิ่มเลือด
ค่ะ ไหล
ค่ะ
เลือดออกมาเป็นก้อนเลย
โจ๊กๆเลยอ่ะ โอ้
คือก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนวันที่จะไหลออกมาแบบนี้เนี่ยมันมีสัญญาณบางอย่างเตือนมาอยู่เหมือนกันเพราะบอกว่าลูกเนี่ยมีน้ำมูกไหลออกมาก่อนแล้วเหมือนมีอาการคันหูคันตาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ฟึดฟัดฟึดฟัดนะ
ฟึดฟัดฟึดฟัดมาก่อนเนี่ย 2-3 วันอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีขึ้นจนมาวันเนี้ย
ครับ
มันไม่มาเฉพาะน้ำมูกแล้วค่ะ
น่ากลัวจัง
โอ้
มันออกมาเป็นลิ่มเลือดเลยเนี่ยแหละก็เลยกังวลมากแล้วยังไม่พอนะคุณผู้ชมยังมีหนูน้อยอีกคนหนึ่งเลือดกำเดาไหลเพราะฝุ่น PM 2.5 เหมือนกันคุณแม่ก็โพสต์ไว้เพื่อกระตุ้นให้เกิดการแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังเสียทีหนึ่งเพราะว่าบ้านเขาเนี่ยเขาบอกว่าแม้บ้านจะอยู่ย่านลำลูกกาปทุมธานีนะและอยู่ในห้องเนี่ยก็มีเครื่องฟอกอากาศ เชื่อไหมว่ายังใส่แมสอีกชั้นหนึ่งอีกนะ
ค่ะ
โอ้ย
แต่ว่าคือพอมาเจอฝุ่น PM 2.5 แบบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเครื่องฟอกอากาศไม่ว่าจะอยู่ในบ้านไม่ว่าจะใส่แมสอะไรทุกอย่างพ่ายแพ้ต่อฝุ่นหมด นะคะคุณผู้ชม เป็นแบบนี้ไม่ใช่แค่เด็กเล็กค่ะคนหนุ่มคนสาวที่แข็งแรงดี ก็มีเลือดกำเดาไหลออกมา
อืม
ต้องนอนโรงพยาบาลกัน 4-5 วันเนี่ยค่ะ และยังไม่พอหนุ่มคนนี้บอกว่านอนโรงพยาบาลแล้วยังต้องมาพักต่อที่บ้านอีก7วันหนำซ้ำต้องกินยาอย่างต่อเนื่อง
โอ้ย
คือยังไงอะโพสต์เตือนแล้วกันนะคะ ก็อยากให้หลายคนเนี่ยอย่างน้อยๆก็ถ้ามันยังแก้อะไรไม่ได้เพราะว่าเกิดคำถามมากมายว่าตกลงแล้วเนี่ยปัญหานี้จะถูกแก้กันกี่โมง
เออ โอ้
ถ้าเราไม่รู้ว่าจะถูกแก้กันกี่โมงเราก็ต้องพกแมสกันไปก่อนหนุ่มคนนี้เขาก็เตือนว่าอย่าละเลยนะอย่างน้อยๆเนี่ยพื้นฐานเนี่ยออกจากบ้านเนี่ยคว้าแมสมาด้วย
โอ้แล้วยังหนุ่มยังแน่นเนี่ยนะผู้ชายเมื่อสักครู่เนี่ยต้องแอดมิทอยู่ที่โรงพยาบาล5วันเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กลับไปรักษาตัวที่บ้านอีก7วันน่ะแล้วก็ต้องกินยาหยุดเลือดต่อเนื่องไปอีกครับ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้แล้วผลพวงจากฝุ่นเนี่ย
คือมันไม่ใช่มีแค่เรื่องของระบบทางเดินหายใจนะคุณผู้ชมแต่ละคนจะมีการแสดงอาการแพ้ไปในรูปแบบที่ต่างกันอย่างเคสนี้ลงเอาไว้ในเพจ Drama Addict
ครับ
ผื่นขึ้นผิวหนัง
โอ้ภาวะภูมิแพ้กำเริบอะฮะ
หนัก ค่ะ
แล้วก็ผิวหนังอักเสบรุนแรงแบบนี้เลยนะครับคือน้องคันตลอดเวลาคุณแม่เนี่ยก็ทำได้แค่พาลูกเนี่ยไปรักษาตามอาการแล้วก็กังวลว่านี่คือผลที่เราเห็นกันวันนี้เลยไงแล้วในอนาคตล่ะของเด็กคนนี้อีก5ปี10ปี20ปีข้างหน้าจะมีผลอะไรผูกพันไปถึงอนาคตหรือเปล่าเพราะมันสะสมไงคุณผู้ชมไอ้
ค่ะ
ค่ะ
ฝุ่น PM 2.5 นี่มันเล็กจิ๋วมากอะเล็กกว่าปลายเส้นผมอีกอะมันพอเราสูดอากาศเข้าไปอยู่ในร่างกายของเราอะนะครับซึ่งเรื่องที่ทีมข่าวของเราคุณผู้ชมครับน้องกรณ์ศิวกรครับไปถามประชาชนเหมือนกันคุณผู้ชมลองตอบคำถามหน่อยในใจหรือว่าจะตอบมาทางเพจ
ค่ะ
Facebook CH7HD News ก็ได้อยากจะมาถกกันหน่อยเรื่องของปัญหาฝุ่นพิษ PM 2.5 เนี่ยคิดเห็นอย่างไรกังวลไหมเนี่ยไปเจอน้องๆเนี่ยนะครับก็ถามหน่อยน้องกรณ์ทีมข่าวของเราทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันล่ะครับว่ากลัวฝุ่น PM 2.5 อยากให้รัฐบาลจริงจังแก้ไขเพราะสุขภาพย่ำแย่เหมือนตายผ่อนส่งทุกวันครับ
เราก็ไม่รู้จะทำยังไงได้เท่ากับป้องกันตัวเอง แล้วก็บอกลูกว่าใส่แมสแล้วก็พยายาม อยู่ข้างนอกให้น้อยที่สุด จริง ๆ ควรจะจริงจังตั้งนานแล้วครับ เพราะว่ามันก็เป็นอย่างนี้เกือบทุกปีในช่วงหน้าหนาว
ดูพยากรณ์อากาศสมมติว่าแบบฝุ่นเยอะๆก็ให้ใส่แมสไว้ตลอดเวลาแหละฝากแบบ ช่วยจัดการฝุ่นหน่อยนะคะแบบฝุ่นมันเยอะมากครับ
อ่ะมานำปัญหาเข้าสู่สภาค่ะคุณผู้ชมจะได้เกิดการกระทุ้งให้แก้ไขกันนะคะ
ครับ
คุณเท้งณัฐพงศ์ เสนอยติด่วนในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรจี้ให้รัฐบาลออกมาแก้ไขปัญหา PM 2.5 อย่างจริงจังซึ่งทางด้านของนายกแพทองธารนั่นยืนยันว่าไม่ได้นิ่งนอนใจสั่งการตรงจากดาวอสเลยให้แก้ฝุ่น PM 2.5 ที่ยกเป็นวาระแห่งชาติให้ทุกหน่วยงานเร่งบูรณาการแก้ไขให้เป็นรูปธรรมมอบหมายให้ทางกทม.หรือกระทรวงที่เกี่ยวข้องตัดสินใจประกาศให้หยุดหรือให้ประชาชนทำงานที่บ้านได้นะคะ work from home กันพร้อมกับเข้มงวดตรวจตราไม่ให้มีการเผารวมถึงเรื่องของควันรถด้วยก็ต้องเอาจริงเอาจังเพื่อตัดวงจรการเกิดฝุ่นค่ะ
อืม นะซึ่งเรื่องของอันดับฝุ่นเช้านี้กันหน่อยไหมนะเมื่อเช้าตี
ค่ะ
4เนี่ยผมก็ลองไปสำรวจในแอปพลิเคชัน IQ Air
โอ
ค่ะ
้
เมื่อตี 4เนี่ยกรุงเทพอยู่อันดับ 12 นะ
อืม
ค่ะ
นี่คือล่าสุดครับ6โมงเช้าขยับขึ้นมาจากอันดับ 12 เมื่อตอนตี 4 อยู่อันดับ
เออ
7 แล้วครับ
โอ
ไม่อยากเลื่อนตำแหน่งแบบนี้เลย
้
นี่คืออันดับโลกเลยนะค่าฝุ่นพิษตามหัวเมืองต่างๆเนี่ยนะครับ6โมงเช้านี้กรุงเทพคุณภาพอากาศอยู่ที่
จริงๆตัวเลข
169 USAQI สูงอันดับ 7 ของโลกครับ
เชียงใหม่เป็นไงบ้างอะคะอยากรู้จัง
อ้าว
เชียงใหม่สถานการณ์ดีกว่ากรุงเทพครับแต่ก็ยังเป็นสีออกเหลืองๆส้มๆอยู่
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เชียงใหม่อันดับที่ 25 ครับเช้านี้
ค่ะค่ะ
115 USAQI ครับ
นี่ยังไม่7 โมงเพราะว่าจริงๆ
ยัง
ค่ะ
เวลาพีคของฝุ่นเนี่ยจะอยู่7 โมงเป็นต้นไปนะ7 โมงถึง9 โมงแล้วก็อีกครั้งก็คือช่วงเลิกงาน 4-5 โมงถึง6 โมงเย็น
ครับ
โอ้อย่างนี้อันดับก็ขยับขึ้นได้อีกนะเนี่ย
เนี่ย
อ๋อ
โอ้
เราจะอยู่กันยังไงคุณผู้ชมแล้วด้วยความที่ฝุ่นมันเล็กมากๆตอนนี้หลายๆบ้านที่พอจะมีกำลังอะค่ะเขาก็เลยไปหาเครื่องฟอกอากาศมาติดไว้ที่บ้านแต่นี่ก็คือ
ค่ะ โอ้โฮ
สภาพเครื่องฟอกค่ะจ้าอันนี้ลงเอาไว้ในเพจ Drama Addict นะคะบอกว่าไม่ไหวมากๆค่ะกทมเขตภาษีเจริญอันนี้เพิ่งเปลี่ยนไปนะคะ 3-4 วันเปลี่ยนที แล้วก็เปิดเครื่องตลอดห้องละเครื่องคอนโดค่ะ
โอ้
ไส้กรองร้องขอชีวิต
แล้ว
ไส้กรองก็บอกว่าช่วยฉันด้วย
ช่วยด้วยแล้วคุณผู้ชมแล้วปอดเราล่ะคะ
โอ้
ปอดเราจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้
โอ้ยน่ากลัวจริงๆคุณผู้ชมครับ
โอ้ ค่ะ
ส่วนแอปพลิเคชัน Air 4 ไทยของกรมควบคุมมลพิษอ้าวเช้านี้เป็นยังไง6โมงเหมือนกัน
ค่ะ
นะริมถนนพระราม 2 เขตบางขุนเทียนสีแดงครับ
ค่ะ
91.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับนอกจากริมถนนพระราม 2 แล้วริมถนนพระราม 4 กันหน่อยไหมเขตปทุมวัน
ก็แดง
ก็แดง
จะเหลืออะไร
82.9 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ
ค่ะ
พื้นที่อื่นล่ะครับดินแดง
ค่ะ
สีส้ม 71 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ
ค่ะ
ใกล้ๆช่อง7หน่อยไหมเป็นยังไง
จตุจักรหน่อยเป็นไง
สีแดง
แดงเหรอ
โอ้ตอง7มาเลยอ่ะ
ค่ะโอ้ตายแล้ว
นะ 77.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ
ค่ะ
โอ้แล้วไม่ใช่แค่คุณผู้ชมหรือว่าคนโลกโซเชียลที่ได้ผลกระทบนะเมื่อเช้าคุณบีก็มาคุยกับพวกเราเหมือนกันว่าจริงๆคุณบีมีเริ่มมีอาการสัก
ค่ะ
2-3 วันแล้ว
ใช่ระคายเคืองคอค่ะแล้วก็เริ่มฟึดฟัดก็เลยกินยาแก้แพ้ไปคราวนี้
ค่ะ
ครับ
เมื่อวานเนี่ยขออนุญาตอาจจะแบบสกปรกนิดนึงนะคะแบบ
ค่ะ
แค่ขี้มูกเล็กๆตรงเนี้ย มันออกมาเป็นก้อนเลือดค่ะทุกคน
เป็นไงคะ จริงเหรอคุณก็มีอาการเหมือนเขา
มาแล้วค่ะดิฉันมีภาพแต่ดิฉันไม่อยากจะเผยแพร่นะคะเดี๋ยวมันดูแบบกิน
อา
ยามเช้านะ
ข้าวไม่ลงยามเช้าแต่คือจะบอกว่ามันใกล้ตัว
อ่ะ
มันใกล้ตัวมันใกล้ตัว
มากๆแล้วค่ะคุณผู้ชมตายแล้วเป็นก้อนเลือดออกมาแล้วแล้วนับภาษาอะไรกับเด็กๆนะคะตอนนี้วันนี้ลูกดิฉันเองก็ที่โรงเรียนสั่งปิดโรงเรียนแล้ว1
ครับ
คุณบีอยู่เขตอะไรคะ
วัน นู่นอยู่เกือบถึงนนท์ทางนู้นแล้วค่ะ
อ่า
อากาศก็ยังไม่ค่อยดีเลย
นี่
ก็ให้หยุดเรียนแล้วใช่ไหม
หยุดเรียน
คือจริงๆฝั่งนู้นใกล้ถึงนนท์ทางนู้นปกติอากาศดีนะคะแต่คิดดูว่าวันนี้ก็คือไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
โอ้ยเมื่อเช้าตี
ก็เลยสั่งปิดเลยค่ะ
3 ตี 4มาจากบ้านแถวๆลาดหลุมแก้ว
ค่ะ
ค่ะ
ปทุมธานีโอ้ขมุกขมัวหมดเลยเหมือนกันแสบจมูกมากด้วยนะเรื่องของแนวทางการแก้ไขผู้ชมไปสั้นๆหน่อยนายก
โอ้
ค่ะ
รัฐมนตรีก็สั่งการมาเลยนะครับจากดาวอสจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับตอนนี้ก็สั่งให้แต่ละหน่วยงานคุณผู้ชมไปจัดการแก้ปัญหา อย่างกระทรวงศึกษาธิการเองตอนนี้สั่งปิดโรงเรียนเลยในพื้นที่ที่เป็นสีแดงครับที่รับผลกระทบก็ต้องไปดูนะต้องเอาเรื่องของสุขภาพเด็กเป็นสิ่งสำคัญนะครับนอกเหนือจากนั้นคุณผู้ชมก็มีการสั่งการมายังกทมด้วย
ค่ะ
ค่ะ
หน่วยงานกทมนะก็ไปแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นการกวดขันจับกุมห้ามใช้ยานพาหนะที่ปล่อยควันดำเหล่านี้คุณผู้ชมครับนะแล้วก็มีการขอความร่วมมือ work from home ใช่ไหมครับที่ก็ทำมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วนะฮะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็มีการเข้มงวดการตรวจตราควบคุมให้มีการเผาขยะหรือเผาในที่โล่งทุกประเภทแล้วถ้าเกิดพูดถึงต่างประเทศล่ะเรามีขอความร่วมมืออย่างไร
ค่ะ ค่ะ เออ
เป็นหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศครับที่จะไปหารือกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อร่วมมือและให้ความช่วยเหลือในการลดปัญหาฝุ่นควันข้ามพรมแดน
อืม
นะขณะเดียวกันเนี่ยทางกระทรวงดีล่ะจะไปแก้ปัญหาอย่างไรคือตอนนี้ต้องไปพัฒนาเรื่องแพลตฟอร์มฐานข้อมูลกลางเพื่อที่จะนำข้อมูลที่มีเนี่ยมาแจ้งเตือนประชาชนและมาช่วยแก้ปัญหาเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ครับ
โอ้ค่ะแต่เหล่านี้บางทีมันก็ปลายเหตุจริงๆนะคุณผู้ชมอาจจะต้องแบบ
ค่ะ
วอนขอพี่น้องเกษตรกรน่ะ
เออ
คือทราบว่ามีปัญหาก็จริงแต่บางทีปิดหูปิดตาน่ะ
อืมค่ะ
เผายังเผาอยู่นะคะจุดนี้เนี่ยหยุดเผาก่อนนะคะ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ลูกๆหลานๆเราจะไม่ไหวแล้วค่ะ
อืมค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ